ต้อนรับเข้าสู่งานหรอยแรงแหล่งใต้
ในครั้งนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อร่วมกันฟื้นฟูขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ภาคการท่องเที่ยวให้เดินไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ